หญิงสาววัย ยี่สิบหก ปีที่ถูกลูกเขยร้านหมูกระทะชื่อดังในอำเภอเมืองสมุทรสงครามแอบถ่ายภาพขณะเข้าห้องน้ำพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสมุทรสงครามพร้อมกับทนายยืนยันไม่ยอมความเบื้องต้นผู้ก่อเหตุถูกแจ้งข้อหาอนาจารทำให้ได้รับความอับอายเดือดร้อนรำคาญเตรียมออกหมายเรียกมารับทราบข้อหาและสอบปากคำ ตำรวจตระเวนชายแดนหนึ่งสี่หกด่านสิงขอนนำกำลังสกัดจับขบวนการลักลอบต้อนวัวเถื่อนจากประเทศเมียนมาเข้ามายังประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติน้ำตกบัวสวรรค์บ้านหัวเขาตำบลห้วยยางอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ยึดวัวได้แปดสิบสี่ตัวส่วนคนร้ายสามคนหลบหนีไปได้ เจ้าหน้าที่พัฒนาความมั่นคงของมนุษย์และศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดอุดรธานีลงพื้นที่ช่วยเหลือชายอายุ สามสิบแปด ปีที่ใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้ในป่ารกซึ่งเป็นพื้นที่ของเอกชนมานานกว่า สาม ปีโดยรับปากจะหาที่อยู่ให้ใหม่ขณะที่เจ้าตัวระบุอยากอยู่แบบสันโดษขอเพียงให้มีงานทำก็พอ